ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ในช่วงวันที่ 18 ถึงวันที่ 24 พฤษภาคมนี้ ได้มีการจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาขึ้น ณ ปริมณฑลท้องสนามหลวงสำหรับในกรุงเทพ และจัดขึ้นในจังหวัดต่างๆ ทั่วราชอาณาจักรตามคำสั่งของกระทรวงมหาดไทย งานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาที่จัดขึ้นมาโดยลำดับนั้น ได้มีจุดเริ่มต้นมาจริงๆ คือจากปี 2524 คือมีการปรารภถึงเหตุการณ์ต่างๆ เป็นที่น่าสังเกตว่า ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสก็ดี วาเลนไทน์ก็ดี ที่เป็นประเพณีธรรมเนียมของ ศาสนาคริสต์ มีกิจกรรมที่สนุกสนานเพลิดเพลินบันเทิงใจกัน คนไทยที่นับถือพระพุทธศาสนาเองก็เข้าร่วมในกิจกรรมส่วนนี้ ซึ่งถือว่า เป็นเรื่องของความพอใจสมัครใจของบุคคลเหล่านั้น แต่ก็มีข้อที่น่าสังเกตก็คือในวันสำคัญทางพุทธศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือวิสาขบูชา อาสาฬหบูชา และก็มาฆบูชา แม้จะมีธรรมเนียมประเพณีที่ยึดถือประพฤติปฏิบัติกันมาในหมู่คนไทย วันวิสาขบูชานั้นสืบต่อกันมาตั้งแต่ หลังพุทธปรินิพพานไม่กี่ร้อยปี มาฆบูชา อาสาฬหบูชานั้นเกิดขึ้นมาโดยลำดับ แต่ว่ามาฆบูชาก็เริ่มมาจากต้นๆรัตนโกสินทร์ คือสมัยรัชกาลที่ 4 อาสาฬหบูชานั้นเริ่มในรัชกาลปัจจุบัน พุทธศักราช 2500 ซึ่งก็ถือว่าก็นานพอสมควร แต่มักจะมีกิจกรรมซึ่งหนักไปในด้านความรุนแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือปัญหาเรื่องอบายมุขกับปัญหาเรื่องอาชญากรรม ในช่วง วิสาขบูชา อาสาฬหบูชา หรือมาฆบูชา หรือแม้แต่ว่าเทศกาลเกี่ยวกับกฐิน ไม่มีจะข่าวคราวเกี่ยวกับการผิดศีล เช่นฆ่ากันบ้าง มีการลักปล้นจี้บ้าง มีการฉุดคร่าอนาจารบ้าง มีการเมาสุราอาละวาด ตลอดถึง มีการกล่าวหาใส่ร้ายกัน หลอกลวงต้มตุ๋นกัน มันเป็นสภาพอย่างหนึ่งที่ขัดแย้งกับ ลักษณะของสังคมไทย ที่มีการสืบสานกันมาตั้งแต่โบราณกาล ก็คงไม่ต้องย้อนไปไกลนักคือเอาสมัยสุโขทัยก็แล้วกัน ในสุโขทัยนั้น ถ้าเราศึกษาจากสุภาษิตพระร่วง หรือแม้แต่เตภูมิกถาหรือสายภูมิพระร่วง เราจะเห็นถึงความใส่ใจสนใจที่จะศึกษาและปฏิบัติธรรมะของพุทธศาสนิกชนอยู่มาก โดยเฉพาะระดับทานศีล ระดับการปฏิบัติหน้าที่เพื่อความเป็นพ่อแม่ที่ดีเพื่อความเป็นลูกที่ดี เน้นไปที่ความเป็นบุพการีและกตัญญูกตเวที ซึ่งในแต่ละฝ่ายปฏิบัติต่อกันโดยความเอื้อเฟื้อ และมีหลักที่เป็นภาพรวม เรามีคำซึ่งค่อนข้างคมและก็ลึกซึ้งมาก ฉันใช้คำง่ายๆว่าปลูกไมตรีอย่ารู้ร้างสร้างกุศลอย่ารู้โรย เราดูแล้วคล้ายๆไม่มีอะไร แต่ถ้าเรามองในแง่ของการปฏิบัติแล้ว สุภาษิตพระร่วง บทนี้มีความสำคัญถ้าหากว่าปฏิบัติได้ เพราะอะไรเพราะเมื่อเรามองโดยภาพรวม ว่าสิ่งทั้งหลายในโลกนั้นก็มีสิ่งมีชีวิตกับไม่มีชีวิต สิ่งมีชีวิตนั้นจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต เราเรียกสิ่งเหล่านั้นว่าเป็นทรัพย์ เพราะฉะนั้นพอมาพูดถึงทรัพย์เราก็พูดถึงทรัพย์ที่เคลื่อนที่ได้และเคลื่อนที่ไม่ได้ ซึ่งก็ได้แก่สิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตนั่นเอง ในเรื่องที่เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต ถ้าว่าคนสามารถที่จะสร้างความรู้สึกเมตตาคือมุ่งดีปรารถนาดีต่อกันได้ ได้แก่ความรู้สึกรักใคร่ปรารถนาที่จะเห็นเขาอยู่ดีมีสุขตามสมควรแก่ฐานะของเขา อย่างที่เรานำมาสวด แผ่เมตตากันว่า ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีภัยไม่เบียดเบียนกันไม่ประทุษร้ายกัน ในแต่ละชีวิตอยู่ดีมีสุขตามสมควรแก่ฐานะของตน และปฏิบัติกันได้แพร่หลายโดยเริ่มต้นจากภายในครอบครัว มีความเมตตา มีความรัก มีความปรารถนาดีต่อกัน บุคคลแต่ละคนนั้นจะแสดงความเอื้ออาทรห่วงใยกัน ซึ่งนั่นก็คือการปฏิบัติหน้าที่ พ่อแม่มองลูกด้วยเมตตา ลูกมองพ่อแม่ด้วยความรักก็คือความเมตตาระดับหนึ่ง ปู่ย่าตายายก็มองลูกมองหลานด้วยความเมตตา วงศาคณาญาติ เชื่อมโยงบุคคลทั้งหลายด้วยใจกับใจคือมีเมตตาต่อกัน ที่พระเจ้าทรงสอนในรูปเมตตาทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม หมายความว่าเริ่มมาจากความคิดคือให้เราคิดถึงกันด้วยเมตตา ปรารถนาที่จะเห็นความไม่มีเวรไม่มีภัยไม่เบียดเบียนกันไม่ประทุษร้ายกัน ต้องการที่จะให้ชีวิตแต่ละชีวิตนั้นอยู่ในโลกโดยความปกติสุข แล้วเราก็แสดงออกมาได้ทางกายทางวาจาอย่างน้อยที่สุด เราจะไม่เป็นต้นเหตุ ให้เกิดความมีเวรมีภัยมีอันตรายมีการเบียดเบียนกัน ซึ่งก็หมายความว่านั่นก็คือการงดเว้น งดเว้นก็เป็นข้อปฏิบัติระดับกฎหมายระดับศีล ระดับการสำรวมระวัง ในเรื่องละเมิดในสิทธิ ที่เกี่ยวกับชีวิต ของบุคคลอื่นเป็นหลักไว้ก่อน ก็สรุปว่าถ้าระดับงดเว้นมันก็กลายเป็นศีลเป็นกฎหมาย ถ้าระดับประพฤติปฏิบัติ คือเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่คนอื่นได้มันก็กลายเป็นธรรมะก็คือเมตตา ทีนี้ถ้าหากว่าเราทำได้ตรงนี้ พอมาถึงทรัพย์สินเงินทองของเขาเพราะเราเมตตาต่อเจ้าของทรัพย์เราจะไม่ล่วงเกินทรัพย์สินของเขา พอมาถึงคู่ครอง ถึงบุตรหลานวงวานว่านเครือของเขา คนนี้ลูกคนนั้นคนนั้นหลานคนนั้น เรามีความรู้สึกเมตตาต่อบุคคลผู้นั้น ก็จะไม่ล่วงเกินคู่ครองเขาวงศาคณาญาติเขาลูกหลานเขา ถ้าปรารถนาความเป็นคู่ครองก็จะเข้าตามตรอกออกตามประตู ก็กลายเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามไป เวลาจะพูดจาอะไรกับเขาก็จะพูดจาในเรื่องที่เป็นคำสัตย์คำจริง ส่งเสริมให้เกิดสามัคคีประสานให้เกิดความสามัคคีและกระชับให้เกิดความสามัคคี มากยิ่งขึ้น จะพูดจาอะไรก็พูดจาด้วยถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวาน เพราะใจมันอ่อนโยนวาจาก็อ่อนโยนอาการทางกายก็อ่อนโยน และเรื่องนั้นที่นำมาพูดกันก็จะมีสาระประโยชน์ จะทำให้การปฏิบัติตนต่อบุคคลที่เราเมตตาจะอยู่ในคันลองของความถูกต้องดีงาม นั่นคือความเป็นผู้มีศีลธรรม ในทรงนี้สุภาษิตพระร่วงท่านสอนไว้ง่ายๆว่าปลูกไมตรีอย่ารุร้าง กับใครอย่างไรที่ไหนก็ตาม สร้างมิตรไมตรีกับเขาไว้ และท่านตอกย้ำด้วยประโยคอีกประโยคหนึ่งซึ่งเราคุ้นๆกัน เป็นธรรมเนียมไทยแท้แต่โบราณใครมาถึงเรือนชานต้องต้อนรับ แสดงถึงอัธยาศัยไมตรีที่เรา มีเมตตาจิตต่อบุคคลทั้งหลาย แล้วก็เผื่อแผ่ไปเรื่อยๆแขกเรือที่มาบ้านมาช่องเรา เราก็พร้อมที่จะยินดีต้อนรับ และการตอกย้ำในแนวนี้เพิ่งสังเกตว่า ในวรรณคดีไทยเรื่องพระร่วง เรื่องพระอภัยมณี และแม้แต่วรรณคดีเหล่าอื่น ให้เราสังเกตว่าสังคมไทยนั้นจะเน้นย้ำตรงนี้มาก ในเรื่องพระอภัยมณีหลังจากรบกันวุ่นวายไปหมดมาถึงรุ่นลูกหลานเนี่ย ก็มีการประชุมกันของฤาษีเกาะแก้วพิสดารเป็นต้นกับพวกกษัตริย์เหล่านั้นเนี่ยมีพระอภัยมณีเป็นประธาน มันมีข้อความตอนหนึ่งที่คมมาก ท่านกระตุ้นเตือนให้คนทั้งหลายเหล่านั้นย้อนรำลึกถึงความบกพร่องผิดพลาดในอดีตต่างๆที่ได้ร่วมกันสร้างขึ้น มีการสูญเสียมีความพลัดพรากมีความแตกแยกร้าวฉานมีการแบ่งเป็นเราเป็นเขา เพิ่มคนตายเพิ่มความเสียหายเพิ่มความทุกข์ทรมานเพิ่มการพลัดพรากสูญเสีย เพราะอะไรเพราะว่าจิตใจนั้นมีความรู้สึกรุนแรงต่อกัน เป็นเราเป็นเขากัน มีความอาฆาตพยาบาทกัน มันก็อยู่กฎเกณฑ์เดียวกับการเล่นการพนันแพ้ก็เสียดายชนะก็อยากได้ชนะต่อคือก่อเวรให้แก่คนอื่นในขณะเดียวกันเราก็อยากได้ต่อ มันก็นำชีวิตเข้าสู่กงเวียนของกันที่จองล้างผลาญกันไม่มีที่สิ้นสุด ในตอนนั้นเองฤาษีเกาะแก้วพิสดารพูดง่ายๆจริงๆก็คือสุนทรภู่ ได้กล่าวไว้ไพเราะมากว่าประการหนึ่งซึ่งขาดพระศาสนา ทั่วโลกาเกิดทุกข์ถึงทุกเข็ญ ครั้นจะกลับดับร้อนผ่อนให้เย็นก็ต้องเป็นไมตรีปราณีกัน หมายความว่าโลกรอดได้ ถ้าคนเรามีความเมตตากรุณาต่อกัน เมื่อจริงแล้วสังคมโลกนั้น เป็นสังคมที่เราเรียกว่ากิริยาปฏิกิริยา เราปรารถนาให้โลกเป็นมิตรกับเรา ไม่ละเมิดสิทธิในชีวิตทรัพย์สินคู่ครองของเรา เราก็สำรวมระวังไม่กระทำเช่นนั้นต่อเขา เราต้องการผูกมิตรไมตรีกับโลก เราก็ต้องหยิบยื่นมิตรไมตรีให้แก่คนเหล่านั้น ที่โลกนิตได้กล่าวไว้เป็นคำโครงว่า ให้ท่านท่านจะให้ตอบสนองนอบท่านท่านจะปองนอบไว้ รักท่านท่านจะครองความรักเรานาสามสิ่งนี้เว้นไว้แด่ผู้ทรชน ซึ่งหมายความว่าเราต้องการปฏิกิริยาอย่างไงเราต้องสร้างกิริยาอย่างไง โลกมันจึงเป็นภาพสะท้อน เหมือนกับเราต้องการให้เงาในกระจกยิ้มกับเรา จะถามว่าเราต้องทำยังไงคือเราต้องยิ้มก่อน นั่นคือการอยู่ร่วมกับคนอื่นด้วยความมีเมตตาหยิบยื่นมิตรไมตรีให้แก่เขา อาจจะยิ้มอาจจะทักทาย อาจจะแสดงความสนใจความห่วงใย สอบถาม ถึงเขาถึงครอบครัวถึงลูกเต้าถึงบุพการี สอบถามสารทุกข์สุขดิบจะเรียกว่าสารทุกข์สุขดิบ เป็นลักษณะของความเอื้อทอนห่วงใยแสดงไมตรีจิตต่อกัน เป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างคนกับคนไม่มีความผูกพันกัน แล้วก็กระจายออกไปเรื่อยๆ พระเจ้าทรงใช้คำว่าความรักที่เกิดจากความรัก ความรักที่เกิดจากความโกรธ จนถึงความโกรธที่เกิดจากความโกรธและความโกรธที่เกิดขึ้นจากความรักนั่นเป็นกระบวนการธรรมชาติเป็นสภาพของจิต ที่จะทรงเน้นย้ำก็คือเน้นที่ให้ความรักที่เกิดจากความรักและทยอยกันไปเรื่อยๆ ในส่วนที่เป็นความโกรธก็ให้พยายามให้อภัย ไม่ใช่ว่าความโกรธเป็นเหตุให้เกิดความรักเพราะถ้าอย่างนั้นมันก็กลายเป็นการแบ่งแยกอีกที่หนึ่ง ดังนั้นในหนังสือเรื่องมิจฉาชาคริต หรือเวนิชวานิชเนี่ยของรัชกาลที่6ที่กล่าวถึงจิตใจซึ่งมีความใฝ่กรุณาต่อกัน เราท่องกันสมัยเป็นเด็กนักเรียน และจำทรงกันได้แพร่หลาย แต่ไม่น่าเชื่อว่าความรุนแรงก็คงจะ นั่นคือข้อความที่ว่าอันความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนนั้นชื่นใจจะคว้าคว้าสุราไหลสู่แดนดิน เป็นความดีสองชั้นพลันปลื้มใจทั้งผู้ให้และผู้รับสมทบ เป็นกิริยาปฏิกิริยาที่เราเห็นกันเราสัมผัสกันในชีวิตของเรา นั่นคือฐานสังคมที่หล่อเลี้ยงสังคมกันมาด้วยหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาที่จริงก็ขยายมาจากศีลข้อปาณาติบาต แล้วก็มาถึงจุดหนึ่งกลายเป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นประเทศไทย ซึ่งก็อิงอาศัยซึ่งกันและกัน ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นที่จริงเป็นอาการของเรื่องแบบนี้ นั่นคือความเป็นดินแดนแห่งผ้ากาสาวพัส ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในโลกที่มีพระสงฆ์มากที่สุด จำนวนประชากร100คนเป็นพระสงฆ์เกือบหนึ่งรูป ไม่ถึงหนึ่งรูปดีหรอกเรียกว่าเกือบหนึ่งรูปเราคิดง่ายๆว่าหนึ่งรูปก็ได้คิดง่ายๆซึ่งไม่มีที่ใดในโลก เพราะการที่ โบราณท่านมีอุบายวิธีที่นำกุลบุตรตั้งแต่วัยยังเด็กและก็วัยที่เป็นหนุ่ม วัยเป็นเด็กซึ่งอยู่ในช่วงจะต้องศึกษาเล่าเรียน วัยเป็นหนุ่มในโอกาสต่อไปก็จะคือแต่งงานมีครอบครัวเป็นฝั่งเป็นฝาจำเป็นจะต้องมีหลัก สมัยโบราณไม่มีแหล่งอื่นก็จัดให้มีการบวชตามประเพณีขึ้น และเป็นการบวชที่มุ่งฝึกปรือสร้างลักษณะนิสัยอัธยาศัย โดยมีธรรมะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวใจจะเน้นหนักไปในเรื่องบาปบุญคุณโทษ เรื่องกลัวบาป โดยมีความพอใจยินดีในบุญกุศล เพราะสิ่งที่ปลูกฝังก็คือกลัวนรกแล้วต้องการสวรรค์ตามแนวของ เตภูมิกถาวิสัยภูมิพระร่วงก็ดีมาวิบากก็ดีเรื่องพระมาลัยก็ดีหรือแม้แต่เรื่องพระเวสสันดรก็ดี ก็จะเน้นไปแนวบาปบุญคุณโทษ ประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ เราสร้างเป็นลักษณะนิสัยของคนไทยที่ ก็ถึงกฎธรรมชาติของไตรลักษณ์ คำว่าไม่เป็นไรไม่ชิ่ง ช่างก็เถอะลืมสิเถอะ เป็นคำพูดที่พูดง่ายๆแล้วก็ทำได้ง่ายๆกลายเป็นลักษณะนิสัยและทีนี้พอถึงคนอื่นมันสะท้อนเมตตาจิตที่เห็น นั่นคือสยามเมืองยิ้ม เป็นภาพรวมๆว่าคนไทยนั้นมีอัธยาศัยไมตรีต่อบุคคลทั้งหลายยิ้มแย้มแจ่มใสต่อบุคคลอื่น นี่คือกระบวนการของการฝึกปรืออบรม ที่มี อุบายวิธีต่างๆหลากหลายแต่ว่าสร้างลักษณะนิสัย โดยมีภูมิหลังจริงๆก็คือ ดินแดนแห่งภาคอาโศก สร้างลักษณะนิสัยไมตรีคืออัธยาศัยไมตรีต่อบุคคลทั้งหลายยิ้มง่าย อภัยได้ง่ายๆ ที่ยุ่งมากก็คือเวลาโกรธจัดเท่านั้น ซึ่งลักษณะนิสัยเหล่านี้ก็แก้ยากหน่อย เป็นไงก็ตามภาพลักษณ์เหล่านี้ มันเกิดอาการอย่างหนึ่งที่เป็นปกตินิสัยของคนไทย ซึ่งปัจจุบันนั้นได้เปลี่ยนแปลงไป โบราณท่านเรียกว่าวันโกนก็ละวันพระก็เว้น มันก็คงแนวคล้ายๆกับศาสนาอื่นศาสนาอิสลามที่มีการละหมาดวันละ5 ครั้งหน้าครึ่งหน้า5 ครั้งนี่อย่างน้อยที่สุด25 นาที ทำจิตสงบถึงพระเจ้าของเขา เราทำได้ใจก็สงบเป็นใจเป็นสมาธิมันเสริมพลังจิต การไหว้พระในโบสถ์ของคริสต์การสารภาพบาปอะไรต่างๆ เป็นพิธีที่เสริมสร้างลักษณะนิสัย คนไทยเราก็เป็นอย่างนี้ มีวิธีการสร้างลักษณะนิสัย โดยมีการเข้าวัดฟังธรรมจำศีลในวันพระ งดเว้นการทำชั่วในวันพระ แม้แต่การใช้แรงสัตว์ก็ไม่ใช่ การทำงานประกอบสัมมาชีพก็หยุด แต่มา ให้อาหารแก่จิตใจ ในการเข้าวัดฟังธรรมจำศีลจะมีลักษณะอย่างนั้น เข้าวัดฟังธรรมจำศีล ให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนาอย่างนั้นก็สร้าง เป็นรูปที่เราเรียกว่า สร้างกุศลไม่รู้โรยมันก็คู่กับผูกไมตรีไม่รู้ร้างสร้างกุศลไม่รู้โรย เพราะแนวสร้างกุศลไม่รู้โรยนั้นก็คือแนวพัฒนา ลักษณะนิสัยของคนไทย เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆมันก็มีโครงสร้างหลัก แนวคติของไทยนั้นท่านใช้สำหรับพุทธบริษัทฝ่ายพระฝ่ายชาวบ้าน ท่านก็ใช้คำว่าทานศีลภาวนา ลักษณะการให้ทานนั้นแสดงให้เห็นว่า ถ้าเราทำได้ นอกจากเราเกิดศรัทธาเลื่อมใสในผลอานิสงส์ของทาน และแสดงว่าเรามีความรู้สึกที่ดีต่อคนที่เราให้ทาน เราไม่มีความรู้สึกที่ดีคือไม่มีศรัทธาไม่เลื่อมใสไม่เคารพไม่นับถือไม่สักการะอะไรก็ตามนะเราจะให้ไม่ได้ แม้มีความโกรธความไม่พอใจนิดเดียวเราก็ให้ไม่ได้ เพราะการที่เราให้ได้เนี่ยมันไม่ได้สกัดเฉพาะความโลภในส่วนวัตถุที่เราต้องให้ แต่ที่จริงก็จัดความรู้สึกไม่ดี ต่อคนที่เราให้ด้วย ซึ่งหมายความว่าไงหมายความว่าการกระทำอย่างนั้นก็ลดความโลภความโกรธความหลงลงไป แล้วก็มีอุบายวิธีที่จะสร้างเป็น จิตสำนึกที่ดีงาม ตื่นเช้าขึ้นมาทำบุญตักบาตรเราดูแล้วมันไม่คล้ายๆไม่ค่อยมีอะไรนะ แต่เมื่อเราสะสมความคิดอยู่เรื่อยๆตอนเย็นก็เริ่มคิดแล้วว่าพรุ่งนี้จะลุกขึ้นทำบุญตักบาตรมันก็ต้องมีการจัดเตรียมอะไรเอาไว้ เพื่อลุกขึ้นหุงข้าวต้มแกงนะฮะ สำหรับ ตักบาตรหรือบางทีอะไรบางอย่างซึ่งเก็บไว้ตอนเย็น ได้ก็เก็บไว้ เพราะจิตมันจะคิดถึง สิ่งที่เราจะ ทำบุญตักบาตร แล้วก็บุคคลที่จะมารับบาตร ตลอดถึงภารกิจที่เราจะทำเพื่อให้เกิดการทำบุญตักบาตร จะหลับไปได้จิตสำนึกที่ดี ตื่นขึ้นมาจิตตุปบาทแรกก็คือการคิดถึงรีบลุกขึ้นทำบุญตักบาตรหุงข้าวทำบุญตักบาตร เพราะจากช่วงนั้นความคิดก็ดีกายก็ดีวาจาก็ดีก็จะอยู่ในเรื่องเหล่านี้มากที่สุด จนถึงกับมีการทำบุญตักบาตรได้ ทำให้อัธยาศัยอ่อนโยนเป็นการเตรียมใจต้อนรับอารมณ์ใหม่ ตื่นขึ้นมาด้วยจิตสำนึกที่ดี นึกถึงทาน นึกถึงพระสงฆ์ นึกถึง การปฏิบัติภารกิจเพื่อให้มีวัตถุสิ่งของเข้ามา ถวายทานเพื่อบูชาพระรัตนตรัย นี่ก็คือการสร้างกุศลไม่เราก็สร้างกันมาเรื่อยๆจนกลายเป็นลักษณะนิสัย มีความโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อ มีตุ่มน้ำวางไว้หน้าบ้านก็ดีมีศาลาพักพิงสำหรับคนเดินทางไกลก็ดี ตลอดทั้งมีสระน้ำสำหรับให้คนทั่วไปได้อาบดื่มก็ดี มันเป็นกุศลเจตนา ปลูกต้นไม้เพื่อคนอื่นในอาศัยร่มเงา สร้างสะพานสร้างถนนเล็กๆน้อยๆเพื่อช่วยเหลือสังคม นั่นคือสร้างกุศลไม่รู้กัน ซึ่งเราจะเห็นว่าแนวที่นำมาเผยแพร่กันในแนวนี้ เช่นเรื่องมฆมานพ เมื่อก็พูดเรื่องการบำเพ็ญกุศลสาธารณะ ที่เป็นประโยชน์แก่ตนเองและแก่สังคมที่เราเป็นสมาชิกอยู่ แนวเหล่านี้ทั้งหมดนี่เป็นแนวสร้างกุศลไม่รู้โรยทำมาไปเรื่อยๆจนกลายเป็นรูปแบบประเพณีจนถึงประเพณี12เดือนไม่มีชาติใด ประเพณีเหล่านั้นบางทีมันก็มาจากพราหมณ์บางทีมันจารีตนิยมต่างๆแต่พอคนไทยรับเข้ามาคนไทยจะจัดเข้าเป็นระบบที่มีหลัก ธรรมคำสอนในพุทธศาสนาเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย อย่างน้อยมีพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ มีการทำบุญตักบาตรมีการถวายทาน มีการสมาทานศีล นะแล้วอาจจะมีการฟังธรรมในบางกรณี สรุป12 เดือนเราก็จัดกิจกรรมเหล่านี้ขึ้นมา และยังมีวันพระเดือนละ4 ครั้งยังมีเทศกาลต่างๆมาฆวิสาขะ เข้าพรรษาออกพรรษาวันตรุษวันศาสตร์อะไรเนี่ย แต่เราลองดูให้ดีว่า วันเหล่านี้ บรรพชนได้สร้างขึ้น เพื่อเป็นโอกาสในการพร้อมใจกันทำบุญ เพราะในแง่ของพระพุทธศาสนาแล้วเราอยู่โลกนี้ไม่นาน โลกนั้นเป็นที่อิงอาศัยเหมือนกับโรงแรมที่เรา พักชั่วคราวเท่านั้น เราอยู่โรงแรมเราใช้สอยอะไรจากโรงแรมได้เยอะแต่ว่าพอออกจากโรงแรมทุกอย่างก็ต้องทิ้งไว้ที่โรงแรม ทรัพย์สินเงินทองต่างๆที่เราได้ไปจากโลกไม่ว่าจะรวยมหาศาลยังไงก็ตาม เมื่อเราตายแล้วเราต้องทิ้งไว้ในโลกนี้ มันจิตสำนึกตรงนี้ เรานำสืบกันมานานเลยถึง700 กว่าปี อย่างน้อยนะ700 กว่าปีแต่ถ้าเราย้อนไปในยุคต้นๆไปศึกษาเอกสารหลักฐานต่างๆในยุคต้นๆว่าลักษณะเหล่านี้มันมีมานาน แต่ว่าในปัจจุบัน เราพูดง่ายๆว่าหลังสงครามโลกครั้งที่สองมันก็เปลี่ยนแปลงมาเรื่อย จนเวลานี้ประเพณีต่างชาติมีความสำคัญต่อชาวพุทธ บางกลุ่มนะมากกว่าประเพณีทางพระพุทธศาสนา เดี๋ยวนี้หนักไปเยาวชนของเราคนรุ่นหนุ่มสาวของเราเอาไม้กางเขนมาแขวนคอ ถามว่าแขวนทำอะไรไม่ทราบ แล้วทำไมจึงแขวนก็ไม่รู้เห็นคนอื่นก็แขวน กิจกรรมของเขาเป็นศาสนพิธีของเขาเราก็เข้าไปร่วม โดยไม่ได้สำนึกว่าเรานั้น นับถือพระรัตนตรัยจริงเลย เพราะลักษณะเหล่านี้มันน่าจะมีการปลุกเร้าขึ้น ความคิดในการใช้วันสำคัญทางพุทธศาสนา เพื่อเป็นสื่อกระตุ้นเตือน ให้พุทธศาสนิกชนมองถึงการเกิดของพระพุทธเจ้า มองถึงการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ามองถึงการนิพพานของพระพุทธเจ้า เพราะในประวัติศาสตร์มนุษยชาตินั้น ไม่มีมนุษย์คนใดพูดมนุษย์นะ ไม่มีมนุษย์คนใดที่มีประวัติศาสตร์ดีงามเท่ากับเจ้าชายสิทธัตถะแห่งกบิลพัส ลงจากสูงสุด คือมกุฎราชกุมาร มาสู่สามัญคือนักบวชเร่ร่อนจรจัด และตรัสรู้คืนสู่สูงสุดคือสัพพัญญุตญาณ และย้อนกลับสู่สามัญคือผู้คลีราษฎร อยู่กลางดินกินกลางทรายเหมือนเดิม ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ พุทธบริษัทอย่างมหาศาล เสด็จไปที่ใดก็เป็นการเสด็จไปเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนเป็นอันมากเพื่อเป็นการอนุเคราะห์ต่อชาวโลก เพราะด้วยเหตุนี้ พุทธบริษัทจึงเทิดทูนพระผู้มีพระภาคเจ้าขึ้นไว้ในฐานะสูงสุด จนประกาศเป็นรูปของสัจจะปฏิญาณว่าที่พึ่งอย่างอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า และยังประกาศเป็นรูปสัจวาจา ถือว่าด้วยอำนาจสัจวาจานี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าทุกเมื่อหรือจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ แล้วเอาจริงแล้วเนี่ย จิตสำนึกเหล่านี้มีอยู่แพร่หลายจริงหรือ โอกาสใครประสูติวันประสูติตรัสรู้ปณิพพานของพระพุทธเจ้านั้น ทำยังไงว่าชาวพุทธจะหยุดคิด ที่จะพัฒนาชีวิตจิตใจของแต่ละคนให้เพิ่มพูนปัญญาขึ้นเป็นผู้รู้โดยเสด็จรอยพระบาทของพระพุทธเจ้า เป็นผู้ตื่นจากความงมงายไร้เหตุผลลักษณะกิเลสลักษณะอารมณ์ ไม่ถูกสยบด้วยอำนาจกิเลสอารมณ์เกินไป มีจิตใจเบิกบานด้วยความเมตตากรุณาต่อบุคคลอื่น นั่นก็คือต้องอาศัยการ สร้างไมตรีปลูกไมตรีไม่รู้ร้างสร้างกุศลไม่รู้โรยนั่นเอง งานสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนาในเทศกาลวิสาขบูชาก็เกิดขึ้น ด้วยเหตุผลอย่างนี้ มุ่งเน้นย้ำที่จะเสริม หมายความงานนี้ที่จริงก็มีแล้ว เราส่งเสริม เพื่อมีการศึกษา มีการปฏิบัติ มีการเผยแผ่ พระพุทธศาสนาในรูปของศาสนธรรม ต่อศาสนบุคคลซึ่งอยู่ในส่วนต่างๆของประเทศ อาศัยสื่อในรูปแบบต่างๆเพื่อปลุกเร้าให้เข้าร่วมกิจกรรม ในการมาเป็นกุศล ทั้งส่วนที่เป็นอามิสบูชาและ ปฏิบัติบูชา สมนามของความเป็นพุทธศาสนิกชนที่เป็นผู้รู้เป็นผู้ตื่นเป็นผู้เบิกบาน งานเหล่านี้เราเริ่มขึ้นจริงๆเมื่อพ.ศ. 2527 แล้วก็สืบต่อกันมาจนปีนี้เป็นปีที่ 16 และจะได้เริ่มงานในวันที่ 18 พฤษภาคมในตอนบ่ายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีจะเสด็จไปเป็นประธานเปิดงาน และก่อนหน้านั้น จะมีขบวนแห่พระบรมสารีริกธาตุที่ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาประดิษฐานไว้ที่ท้องสนามหลวง จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ได้ร่วมกัน บูชาพระผู้มีพระภาคเจ้าในเทศกาลพิเศษนี้ทั้งด้วยอามิสและโดยธรรม ในที่สุดนี้ขออานุภาพเป็นคุณพระศรีรัตนตรัย โปรดดลบันดาลให้ท่าน พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ประสบความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประกาศแสดงไว้ดีแล้วโดยทั่วกันทุกท่านเทอญ